เดี๋ยวรอแฟนคลับก่อน สวัสดีครับ ออกมาข้างนอกอย่าลืมใส่แมสกันแล้วก็ ล้างมือกันบ่อยๆ ออกมาข้างนอกก็พยายามอย่าจับนู่นจับนี่แตะของแตะนู่นแตะนี่แล้วก็อย่าพยายามหยิบของแล้วเอาเข้าปากเลย วันนี้จะมาซื้อตลาดมาซื้อกุ้ง ทานกันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด หมอออกมาบอกแล้วว่า เชื้อโควิดเนี่ย เจอความร้อนมันก็ตายแล้ว ไม่ต้องกลัววันนี้ก็เลยออกมาซื้อกุ้ง ใครอยู่เชียงใหม่แวะมาที่กาดสามแยกได้ พ่อค้าใจดี กุ้งสดปลาสดผมสั่งปลากระพงไว้ถุงหนึ่งตัวหนึ่งให้เขาแล่ไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะใส่แมสแล้วพยายามล้างมือบ่อยๆเนาะ มาดูกุ้ง กุ้งสดครับ ทานได้นะไม่ต้องกลัวเลย สวัสดีครับน้องแนท เนี่ย เดี๋ยวจะเอากุ้ง จะไปทำก็เรียกว่าอะไรจะไปทำช่วงนี้หน้าหนาวเชียงใหม่หนาวก็จะซื้อกุ้งไปทำ ข้าวต้มกุ้งทานตอนเช้าๆ ฟินมากแล้วก็ จริงๆแล้วที่จะช่วยเรื่องโควิดได้ก็อีกตัวก็คือน้ำขิงร้อนๆซื้อขิงแก่ในตลาดแล้วมาต้ม ให้เดือดสักประมาณสัก15 นาที ก็โอเคนะกลิ่นมันจะแรงๆหน่อยมีโควิดค่อนข้างกลัว ค่อนข้างกลัว สวัสดีครับน้องสี่โอเคทานกุ้งกันนะสงสารกันนะเนาะคนไทยต้องช่วยกันไม่รู้จะทำยังไงก็ผมก็คงซื้อทานได้ไม่เยอะช่วยกันนิดๆหน่อยๆคนละไม้คนละมือไม่ต้องกลัวไม่คือจริงๆแล้วไม่ต้อง วิตกมาก แค่เราป้องกันเราก็ออกมาข้างนอกก็ใส่แมสล้างมือบ่อยๆกลับบ้านก็ล้างมือก็นี่ก็ต้องมีเจลล้างมือเหมือนกัน ใช่ไหมพ่อค้าแม่ค้าก็มีเจลล้างมือซื้อเสร็จผมก็จะล้างมือหยิบนู่นหยิบนี่เสร็จผมก็ล้างมือก่อนที่จะหยิบของอะไรเข้าปาก ก็ล้างมือให้สะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกัน กุ้งสดดีครับ เห็นไหม เห็นไหมเห็นกุ้งกันไหม เรียบร้อย ได้มาสักนิดหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ คือมาซื้อบ่อยๆได้ พ่อค้ายิ้มนิดนึงพ่อค้า พ่อค้าเขาใส่แมสเห็นไหมเขาก็ป้องกันทุกคนป้องกันหมดไม่ต้องกลัวโควิดมันจะเข้ามาทางปากเนาะ ล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะหยิบอะไรทาน อุดหนุนกันครับคนไทยต้องช่วยกัน สวัสดีครับเฮียสบายดี สวัสดีครับซื้อกุ้งทานกันเนาะช่วยกันช่วยกัน ผมก็ซื้อปลาไปก็เดี๋ยวว่าจะมาซื้อปลาหมึกหลังจากทานปลาเสร็จทานกุ้งเสร็จก็เดี๋ยวจะมาซื้อปลาหมึกทานกัน โอเคนั้นเดี๋ยวผมจะไปซื้อของในตลาดต่อ โอเคครับช่วยๆกันครับคนไทยป้องกันได้ด้วยการใส่แมส ไม่ใส่หน้ากากผ้านะถ้าเป็นหน้ากากแบบนี้มันจะดีที่สุดแล้วก็ล้างมือด้วยเจลบ่อยๆแอลกอฮอล์บ่อยๆล้างบ่อยๆก่อนที่จะหยิบอะไรเข้าปาก แค่นั้นเองครับก่อนจับนู่นจับนี่เข้าปากเนาะโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย